ประโยชน์ของว่านหางจระเข้ที่เราปลูกเอง ตัดได้ไปน้องก็ตามใบมาใหม่ น้องก็ออกใบใหม่ครับ เราไปทำสกินแคร์พอกหน้า ทำการล้างให้สะอาดสักหน่อย ล้างยางออกให้หมด ล้างยางออกให้หมด ล้างเสร็จ เราก็จะทำการตัด วุ้นออก ในรอบแรก วุ้นเยอะมากแล้วก็ขูดออก ล้างความสะอาดว่านหางเสร็จแล้วเราก็จะมาการสับ สับเละๆ เพื่อเอาน้ำเมือกออก เรียบร้อย มีน้ำเมือกอยู่เยอะอยู่ในน้ำเมือกเมือก เราใช้แค่น้ำเมือกอย่างเดียวเพื่อไปพอกหน้า ให้สวยใสกันมาปิ้ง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  เขาว่ากันว่า เขาว่ากันว่า ดูดิ นี่ ธรรมชาติล้วนๆนี่ธรรมชาติ น้ำเมือกน้ำเมือกน้ำเมือกไหลน้ำเมือกน้ำเมือก น้ำเมือกน้ำเมือก ว่านหายรู้ป่ะผลประโยชน์มีวิตามินเดียวที่สวน สารสกัดจากผลไม้คือมี บี สอง เยอะสุด สำรวจมาแล้วจากโพ ใช่ไหม นี่ เราต้องการเยื่อใยมัน เพื่อมาทำสารสกัดพอกหน้าค่ำคืนนี้ ร้อยเราได้แล้ว วิตามิน บี สิบสอง และสารสกัดหลายๆอย่างจากน้องว่านหางจระเข้ เราแช่เย็นไว้คืนนี้จะพอกหน้ากันนะครับ